สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่นะคะ วันนี้เป็นวันที่ 1 มกราคม 2568 เป็นวันขึ้นปีใหม่นะคะ ขอให้ทุกท่าน มีแต่ความสุขความเจริญนะคะเฮงเฮงรวยรวยปังปังนะคะ ปี 68 นะคะ ค่ะวันนี้นกก็ได้มีมีดของหลวงพ่อเดิมมานำเสนอให้ทุกท่านได้รับชมนะคะ เดี๋ยวเรามารับชมเล่มแรกของมีดวันนี้นะคะ เล่มแรกนะคะก็ เป็นมีด ด้ามงาฝักไม้นะคะ ทุกท่าน ด้ามงาฝักไม้ ฝักนี้ก็จะแกะสลักด้วยพระฤาษีนั่งสมาธินะคะ มีดเล่มนี้ด้ามรวมฝักมีความยาวอยู่ที่ 9 นิ้วนะคะ ทุกท่าน นะคะ ด้ามรวมฝักอยู่ที่ 9 นิ้วนะคะ มีความสวยงามมากๆนะคะ มีดเล่มนี้นะคะ แหมนี่ก็จะรัด ฝักนี่ก็จะรัดด้วยแหมเงินนะคะ ทุกท่าน กันนี่ก็จะรัดด้วยนาคและเงินนะคะ เป็นมีดสองกษัตริย์นะคะ ทุกท่าน นะคะ ไม้ก็เป็นไม้มงคลนะคะ ทุกท่าน เป็นไม้มงคล ไม้เก่าไม้แก่เลยนะคะ นะคะ มีความสวยงามนะคะ ทุกท่าน นะคะ เดี๋ยวเรามารับชมด้านในของมีดกันนะคะ ด้านในของมีดก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ร่องลึกกระดูกงูสวยงามนะคะ ทุกท่าน เป็นลายน่องสิงนะคะ ทุกท่าน ลายน่องสิงนะคะ มวลสารแน่นหนานะคะ ไม่สั่นไม่คลอนนะคะ มีดเล่มนี้มีความสวยงามนะคะ นะคะ ทุกท่าน ความยาวเฉพาะใบอยู่ที่ 5 นิ้วนะคะ ถ้าด้ามรวมฝักก็อยู่ที่ 9 นิ้วนะคะ นะคะ ด้ามเขาก็จะแกะสลักด้วยพระฤาษีนั่งสมาธินะคะ งานแกะนี่ก็ต้องใช้ฝีมือนะคะ ทุกท่าน ถึงจะแกะสลักออกมาได้สวยงามนะคะ นะคะ ท่านใดมีใจรักและศรัทธามีดหลวงพ่อเดิมนะคะ ก็โทรมาสอบถามนกมีดหมอได้นะคะ เป็นทั้งเบอร์โทรและเบอร์ไลน์นะคะ ทุกท่าน ถ้าอยากได้รูปภาพเพิ่มเติมก็แอดไลน์มานะคะ นกก็จะส่งรูปภาพ ชัดๆไปให้ดูนะคะ ทุกท่าน นี่นะคะ มีความสวยงามนะคะ มีดเล่มนี้ นะคะ เดี๋ยวเรามารับชมด้านในของมีดเดี๋ยวเรามารับชม อีกหนึ่งเล่มนะคะ พูดผิดพูดถูกนะคะ ก็ขออภัยด้วยนะคะ นี่นะคะทุกท่านเล่มที่สองนะคะ เล่มนี้ก็เป็นมีดสองกษัตริย์เหมือนกันนะคะ ทุกท่าน นี่นะคะ ก็เป็นด้ามงาฝักไม้เหมือนกันนะคะ นี่นะคะ เป็นด้ามงาฝักไม้ เป็นมีดสองกษัตริย์นาคและเงินนะคะ นี่นะคะ ด้ามรวมฝักเล่มนี้ก็อยู่ที่9 นิ้วนิดๆนะคะ9 นิ้วนิด นิดหน่อยเองนะคะ นี่นะคะ มีความสวยงามเหมือนกันเลยนะคะ ทุกท่าน ฝักเขาก็จะรัดด้วยแหมเงินนะคะ นี่นะคะ ด้ามงาฝักไม้นะคะ เดี๋ยวเรามารับชมด้านในของมีดกันนะคะ ด้านในของมีดก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นร่องลึกกระดูกงูสวยงาม เป็นลายน่องสิงนะคะ ทุกท่าน มวลสารแน่นหนาไม่โยกไม่คลอนนะคะ นี่นะคะ มีความสวยงามคลาสสิกของเขานะคะ มีดเล่มนี้ เป็นลายน่องสิงนะคะ ท่านใดมีใจรักและศรัทธาอยากบูชามีดหลวงพ่อเดิมนะคะ เพื่อไปติดบ้านติดรถติดตัวนะคะ เพื่อเป็นสิริมงคล แก่ตัวเองและครอบครัวมากๆเลยนะคะ ไปไหนมาไหนมีมีดหลวงพ่อเดิมติดตัวไปด้วยนะคะ ปกป้องรักษาทุกเส้นทางนะคะ ทุกท่าน คุ้มครองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นภูตผีปีศาจมนต์ใสมนต์ดำนะคะ ทุกท่าน มีดหลวงพ่อเดิมท่านเก่งเรื่องแบบนี้นะคะ เพราะว่าถ้าเราได้บูชาไปแล้ว เราศรัทธาในหลวงพ่อเดิม หลวงพ่อเดิมก็ปกปักรักษาคุ้มครองเรานะคะ ทุกท่าน ไม่ว่าเราจะเดินทางไปแห่งไหนนะคะ เราก็พกมีดติดตัวไปด้วยนะคะ นี่นะคะ เป็นลมเพลมพัดมนต์ใสมนต์ดำนะคะ สิ่งที่เรามองไม่เห็นเราก็ มีของ หลวงพ่อ คุ้มครองปกป้องนะคะ นะคะ ทุกท่าน ท่านใดสนใจก็โทรมาหานกมีดหมอได้นะคะ โทรมาสอบถามหรืออยากจะโทรมาพูดคุยกันก็ได้นะคะ ทุกท่าน นี่นะคะ สุดท้ายนกก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกดกระดิ่งกดแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ นกมีดหมอสวัสดีค่ะ